ภาพมากๆ อาหารเย็นของนางก็คือสลัดนะคะ แต่ว่าอันนี้เอ็นก็แบบนี้เข้าไปแล้วนี่ก็ถุงอยู่ในบ้านนะคะ ไปเอาถุงออกมาแล้วจ้า ใส่ลุงลังมากทุกคนมิฉะนั้นทำอะไรต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะรีบมากๆ จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ ใครจะเอ่อสั่งกำลังยังดิบอยู่นะคะ ทุกคนชอบทานแบบกรอบๆช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็มาเข็นของใส่รถร้อนมากๆ ทุกคนตะวันแสบตาผลไม้เป็นผักนะคะ store นี้เป็นเป็นมาซื้อผักสดนะคะ ทุกคนเพื่อทำอาหารนะคะ เราจะมาตลาดอาทิตย์ละหนึ่ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอนนี่พาชิลชีวิตในอเมริกาก็ไม่มีอะไรมากทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ที่นี่จะได้เสียผลไม้นะคะ มีหอมเขียว มะเขือเทศ อาจจะเป็นแซนแซนด์วิชนะคะ บรอกโคลีใหม่ของเรา เตรียมพร้อมทุกคน อันนี้เป็นผลเข้าไปแล้วนี่ก็ถุงอยู่ในบ้านนะคะ ไปเอาถุงออกมาแล้วจ้า ใส่ลุงลังมากทุกคน มิฉะนั้นทำอะไรต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะ ก็ได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน มิฉะนั้นจะสะดวกมาก เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็บริการถุงพลาอาหารไทยได้เลยจ้า แอนนี่จัดให้ ทานกี่คนในวาระอะไรอยากทานอะไรแอนนี่ทำให้นะคะ ให้ขอเพียงแต่ว่าลูกค้าสั่งมา จะมารับกี่โมง จะให้ไปทำที่บ้านไหมแอนนี่ทำหลายอย่างทุกคน ทำงานประจำด้วย รับออเดอร์ทำอาหารด้วย รับงานปาร์ตี้ด้วยนะคะโอเคดูแลกันเนาะ ดูแลกันทุกคน บางครั้งเขาไม่เขาไม่อยากกินแต่เป็นของที่ชอบก็โอเคอาจจัดไปนานๆครั้ง เราก็ได้เชอรี่มาจะเป็นผัดแล้วลวก ทานกับข้าวสวยนะคะ เออ แตง แล้วก็มะนาวเผื่อเราจะตำจะยำทานนะคะ ทำงานเหนื่อยๆมาก็อาจจะมีบ้างเนาะ นี่ celery อันนี้ใส่กับผักสลัดนะคะ ที่บ้านชอบมากกรอบๆ อันนี้ล่านะคะ ห้าเซนเล็กน้อย แต่ว่าอย่าลืมนะ เราซื้อของเยอะ ก็หลายถุงหลายใบนะคะ มิฉะนั้นวันนี้จะไปสองซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็ไปมาถึงตลาดผักแล้วนะคะ วันนี้แวะสองตลาดเลยจ้ะ เตรียมพร้อมค่ะ แม่บ้านยกลุงลังแบบนี้เลยนะคะ ยกออกมาก็คือแบบเวลาจะซื้อค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้ออย่างละนิดละหน่อยทุกคน เพราะว่าเรามาทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีกะหล่ำมีแครอทลุงลังแบบนี้เลยนะคะ ยกออกมาก็คือแบบเวลาจะคุณสาก็ไปตกปลานะคะ เราก็จะมีแบบว่า เอ่อของหวานไปบำรุงร่างกายทุกคน อันนี้มากๆ จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ ใครจะเอ่อสั่ง ส่วนมากจะเน้นไปที่ผักผลไม้นะคะ ผักสดกับมุ้งแค่นั้นแหละ แล้วก็หมดนี่ผลของการที่เราไม่ได้มีถุง ไปเวลาเราช้อปปิ้งนะคะที่มากๆ จัดงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ ใครจะเอ่อสั่งวันนี้จะไปสองซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็ไปมาถึงตลาดผักแล้วนะคะ วันนี้แวะสองตลาดเลยจ้ะ เตรียมพร้อมค่ะ แม่บ้านยุคนี้ เข้าไปแล้วนี่ก็ถุงอยู่ในบ้านนะคะ ไปเอาถุงออกมาแล้วจ้า ใส่ลุงลังมากทุกคน มิฉะนั้นทำอะไรต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะ ทำงานเหนื่อยๆมาก็อาจจะมีบ้างเนาะ นี่ celery อันนี้ใส่กับผักสลัดนะคะ ที่บ้านชอบมากกรอบๆ อันนี้ใจกำลังใจนะ มาตลาดก็นิดนึง ส่งกำลังใจให้นิดนึง จัดไปค่ะหลายกล่องค่ะหลายกล่อง <laughs> นะ โอเค ดูแลกันเนาะ ดูแลกันทุกคน บางครั้งเขาไม่เขาไม่อยากกินแต่เป็นของที่ชอบก็โอเคอาจจัดไปนานๆครั้ง เราก็ได้เชอรี่มาซื้อของเขาก็จะห่อใส่ถุงใส่กระดาษห่อให้อย่างดีนะคะ ณตอนนี้คือลดลดโลกร้อนทุกคนจะต้องเอาถุงไปมุ่งแค่นั้นแหละ แล้วก็หมดนี่ผลของการที่เราไม่ได้มีถุง ไปเวลาเราช้อปปิ้งนะคะ ซื้อของเขาก็จะห่อใส่ถุงใส่กระดาษห่อให้อย่างดีนะคะ ณตอนนี้คือลดลดโลกร้อนทุกคนจะต้องเอาถุงไปเนาะนี่ ซื้อเยอะพอสมควรทุกคน เพราะว่าอ่ามี มีออเดอร์สั่งอาหารนะคะ แอนจะทำสปริงโรลนะคะนี่หมูสันในค่ะทุกคนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ถ้าเขาลดราคาก็จะกักตุนไว้เหมือนกันนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ถ้าเตรียมไม่พร้อมก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ โอเค ซื้อค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้ออย่างละนิดละหน่อยทุกคน เพราะว่าเรามาทุกอาทิตย์นะคะ ก็จะมีกะหล่ำมีแครอทอาหารไทยได้เลยจ้า แอนนี่จัดให้ ทานกี่คนในวาระอะไรอยากทานอะไรแอนนี่ทำให้นะคะ ให้ขอเพียงแต่ว่าลูกค้าสั่งเนาะนี่ ซื้อเยอะพอสมควรทุกคน เพราะว่าอ่ามี มีออเดอร์สั่งอาหารนะคะ แอนจะทำสปริงโรลนะคะทำสปริงโรลไปฝากลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งนะคะ มีมีอาชีพหลายอย่างทุกคนถามทำหลายอย่างหลายอาชีพการเปลี่ยนแปลงดำรงชีวิตไปมันมันเปลี่ยนแปลงไปมากๆทุกคน เมื่อก่อนเราอยากจะมาตลาดตอนไหนก็ได้ อยากจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนไหนผลไม้เป็นผักนะคะ store นี้เป็นเป็นมาซื้อผักสดนะคะ ทุกคนเพื่อทำอาหารนะคะ เราจะมาตลาดอาทิตย์ละหนึ่งใหม่ของเรา เตรียมพร้อมทุกคน อันนี้เป็น ผลเลยนะคะ วันนี้ร้อนทะลุหนึ่งร้อยเลยค่ะ นานๆจะมีอากาศร้อนๆแบบนี้แต่ร้อนไม่กี่ชั่วโมงนะคะทุกคน สาม สี่ ห้า ชั่วโมงจะเป็นผัดเลยลวก ทานกับข้าวสวยนะคะ เออ แป้ง แล้วก็มะนาวเผื่อเราจะตำจะยำทานนะคะ ทำสปริงโรลไปฝากลูกค้าค่ะ ลูกค้าสั่งนะคะ มีมีอาชีพหลายอย่างทุกคนถามทำหลายอย่างหลายอาชีพ ส่วนมากจะเน้นไปที่ผักผลไม้นะคะ ผักสดกับที่บ้านแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็น เก็บใส่กระปุกอะไรเก็บไว้ก็คือเสียเงินไปแบบเปล่าประโยชน์ทุกคน มิฉะนั้นเรามาช้อปปิ้งเลยอย่าไปเคร่งเครียด อย่าไปเครียดกับมันนักเลย เรื่องเรื่องแบบน้ำหนักเรื่องแบบน้ำตาลขึ้นสูงอะไรประมาณนี้นะทุกคนเนาะกำลังจะจะเป็นผัดเลยลวก ทานกับข้าวสวยนะคะ เออ แป้ง แล้วก็มะนาวเผื่อเราจะตำจะยำทานนะคะ ผลไม้นะคะ มี หอมเขียว มะเขือเทศ อาจจะเป็นแซนแซนด์วิชนะคะ บล็อกโคลีนี่หมูสันในค่ะทุกคน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้า ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ถ้าเขาลดราคาก็จะกักตุนไว้เหมือนกันนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็วันนี้จะไปสองซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็ไปมาถึงตลาดผักแล้วนะคะ วันนี้แวะสองตลาดเลยจ้ะ เตรียมพร้อมค่ะ แม่บ้านยุคใหม่ของเรา เตรียมพร้อมทุกคน อันนี้เป็น ผลเงินค่าถุงกระดาษนะคะ ถุงพลาสติกถุงกระดาษนะคะ มิฉะนั้นเวลาเราไปช้อปปิ้งเราต้องเอาอุปกรณ์ของเราไปเองเคดูแลกันเนาะดูแลกันทุกคนบางครั้งเขาไม่เขาไม่อยากกินแต่เป็นของที่ชอบก็โอเคอาจจัดไปนานๆครั้ง เราก็ได้เชอรี่มาลุงลังแบบนี้เลยนะคะ ยกออกมาก็คือแบบ เวลาจะได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน มิฉะนั้นจะสะดวกมาก เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็บริการถุงพลาสติก ส่วนมากจะเน้นไปที่ผักผลไม้นะคะ ผักสดกับกำลังยังดิบอยู่นะคะทุกคน ชอบทานแบบกรอบๆ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็มาเข็นของใส่รถร้อนมากๆทุกคน ตะวันแสบตาล่านะคะ ห้าเซนเล็กน้อย แต่ว่าอย่าลืมนะ เราซื้อของเยอะ ก็หลายถุงหลายใบนะคะ มิฉะนั้น ถ้าเตรียมไม่พร้อมก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ โอเค สาเหตุเนื่องมาจากลดโลกร้อน ลดถุงพลาสติกนะคะ ลดขยะที่สิ้นเปลืองนะคะ ทุกคนจ๋านี่ก็ได้ซุปเปอร์มาร์เก็ตจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคน มิฉะนั้นจะสะดวกมาก เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็บริการถุงพลาเลยนะคะ วันนี้ร้อนทะลุ หนึ่งร้อย เลยค่ะ นานๆจะมีอากาศร้อนๆแบบนี้ แต่ร้อนไม่กี่ชั่วโมงนะคะทุกคน สาม สี่ ห้า ชั่วโมง จะมารับกี่โมง จะให้ไปทำที่บ้านไหม อันนี้ทำหลายอย่างทุกคน ทำงานประจำด้วย รับออเดอร์ทำอาหารด้วย รับงานปาร์ตี้ด้วยนะคะ เราเสียค่าถุงไปแล้วมันเป็นขยะที่มันไม่จำเป็นเนาะทุกคน พอไปถึงที่ครั้งหรือถ้ามีอะไรแบบเล็กๆน้อยๆก็อาจจะแวะซื้อนิดหน่อยนะคะ จะไม่ได้ซื้อเยอะ เพราะว่าทุกคนจ๋าชีวิตเราถ้าเตรียมไม่พร้อมก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ โอเคโอเค ดูแลกันเนาะ ดูแลกันทุกคน บางครั้งเขาไม่เขาไม่อยากกินแต่เป็นของที่ชอบก็โอเคอาจจัดไปนานๆครั้ง เราก็ได้เชอรี่มา สาเหตุ